เพชรคนเดิมสวัสดีครับผมตอนนี้แอดก็สิมาให้แนวทางลาวพัฒนา ของเซียนกรุงเทพเนาะครับท่านผู้ชมของเซียนกรุงเทพ วันศุกร์ที่สี่พฤศจิกายนสองห้าหกห้าได้พี่น้องได้อมื้อแรกในสองทุ่มครึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ลาวพัฒนามื้อแรกในสองทุ่มครึ่งนะครับเด้อของเซียนกรุงเทพงวดที่แล้วเข้าตัวตรงเนาะครับท่านผู้ชมเข้าตัวตรงนะครับเด้อ ส่วนเลขวิ่งรูดเพิ่นให้ สองกับสามมาน้ำกันมันมาน้ำกันแต่มันลงรางเนาะครับท่านผู้ชมสองกับสาม แต่ สองกับลงราง สามกับมาทั้งล่างทั้งบนนะครับเด้อ บาดในส่วนเพิ่นจับคู่ให้มันก็เข้าเข้าตัวเน้นของเพิ่นพร้อม สามเจ็ดตรงๆนะครับเด้อเข้าตัวเน้นคือสามเจ็ดตรงๆนะครับเนาะ บาดนี้ล่างเพิ่นให้วิ่งรูดห้ากับเจ็ดแต่เจ็ดไปขึ้นบนเนาะครับท่านผู้ชมเจ็ดไปขึ้นบนเนาะครับเนาะแต่หาหลุดบ่หาบ่เข้าเนาะครับเนาะ งวด วันพุธมื้อนึงหั่นมันก็ออกบนก็ออก สองสามเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมส่วนเลขล่างก็ออกสามสองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดขึ้นบน เนาะครับเนาะ สองให้บนลงล่างเนาะครับเนาะแต่สามมาทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องได้เอาเข้ามาตามกันต่อของเซียนกรุงเทพ ว่าหลายๆใหญ่ห่าง เนาะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมสีเบียร์นายเนาะครับเนาะ เอาเข้าก็มาตามกันต่อเซียนกรุงเทพด้วยพี่น้องเด้อ เซียนกรุงเทพงวดที่แล้วเข้าสามเจ็ดตรงตรง เอาห้องมาตามกัน ตามกันต่อมื้อแรงนี่สองทุ่มครึ่ง มารวยไปด้วยกัน บน บน วิ่ง ลูด บนวิ่งลูด ศูนย์ บนวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง บนวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง จับคู่บน ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ หลักหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หลักสอง สองสอง สองสาม สองสี่อันนี้คือบนนะครับเด้อ บน เก้าคู่นะครับท่านผู้ชมบนเก้าคู่ ส่วนตัวเน้นบนเนาะครับท่านผู้ชมเน้นบน ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสาม หนึ่งสี่อันนี้คือเน้นบนนะครับเด้อ บน ล่างล่างแบบนี้เนาะครับท่านผู้ชมล่าง ทีนี้มาดูล่างกัน ล่าง ล่างวิ่งลูด สี่ ห้า ล่างวิ่งลูดสี่กับห้า จับคู่ล่าง จับคู่ล่างได้พี่น้องเด้อ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า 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 หก ห้า เจ็ด หก ห้า หก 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 เจ็ด บนเก้าคู่ล่างเก้าคู่เด้อพี่น้องเด้อของเซียนกรุงเทพนะครับเนาะ หลายโตเพิ่นก็มีตัวเน้นให้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะส่วนตัวเน้นล่าง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือเน้นล่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวแอดกระขีทวนเนาะครับท่านผู้ชม แอดขีทวนนะครับเด้อลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์ที่สี่เนาะครับท่านผู้ชมบน วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งบนวิ่งลูดศูนย์กับหนึ่ง จับคู่บน ศูนย์สองหนึ่งสองสองสอง ศูนย์สามหนึ่งสามสองสาม ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่ส่วนตัวเน้นกะ ศูนย์สามหนึ่งสาม ศูนย์สี่หนึ่งสี่อันนี้บนนะครับเด้อ ล่างวิ่งลูด สี่กับห้าล่างวิ่งลูดสี่กับห้า จับคู่ล่างสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด หกห้าหกหกหกเจ็ดส่วนตัวเน้นกะส่วนตัวเน้นล่างกะ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดห้าเจ็ดเด้อพี่น้องสี่คู่สี่หางเอา มื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งคอยท่านผู้ชมโชคๆมันๆเรื่อยๆแห้งนะครับเด้อ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจคนเดิมเนาะครับเนาะให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม